คนละพัน เพราะว่าวิธีการกินฟรีมันยิ่งใหญ่มากกินฟรีตลอดชีพเลยสมุนไพรที่ อยู่ในกลุ่มของยาอายุวัฒนะหนึ่งแก้การปวดเมื่อยตามร่างกายคือโรคชรา สองช่วยในเรื่องโรคกระดูกเกาต์รูมาซึมรูมาตอยด์ดร.สิทธิ์ให้นิยามของ เรื่อง สุขภาพว่า สารพิษเนี่ยในหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยพอกินเข้าไปมากๆส่วนใหญ่มันจะตกค้างตกอยู่ในเลือดพอนานๆเข้าเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อกระดูกและเอ็น พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ออกมันจะฝังแน่น พอกินโยหึงเข้าไปปั๊บในคนที่เป็นโรคกระดูกนะดร.สิทธิ์แนะนำว่าเตรียมยาแก้ปวดไว้ด้วย ยาแก้ปวดมันจะปวดหนักขึ้นประมาณหนึ่งเท่า ถึงสองเท่าแต่มันจะปวดแค่วันถึงวันครึ่ง ให้เตรียมยาแก้ปวดถ้าเป็นหนักนะเป็นโรคกระดูกอยู่แล้วมันจะเป็นหนักปวดหนักขึ้นเป็นสองหนึ่งถึงสองเท่าให้เตรียมยาแก้ปวดยาแก้ปวดจะกดประสาทส่วนกลางไว้ทำให้ชาคล้ายๆมอร์ฟีน มันก็ดีขึ้นแต่ถ้าไม่บอกเขาก่อนนะว่าเตรียมยาแก้ปวดเลยโอ้โหยาบ้ายาบอเลยลุกไม่ขึ้นเลยปวดไปทั้งตัว เขาจะรู้สึกไม่ดีกับยา เพราะเกิดอาการปฏิกิริยา healing reaction ประหยัดข้อมูลทางการแพทย์คือปฏิกิริยาโต้ตอบในการบำบัดโรคจะเกิดขึ้น เพราะองค์ประกอบทางเคมีสารออกฤทธิ์ของโยเหิงเนี่ยหลายหมื่นรายการจากสมุนไพรมากกว่าสามสิบรายการเข้าไปจับสารพิษในเลือดกล้ามเนื้อกระดูกเอ็นแล้วดึงออกลอกออกล้างออกแต่ร่างกายไม่ยอมให้ออกจะดึงกลับ ดึงสู้กันไปสู้กันมาดึงออกดึงกลับดึงออกดึงกลับไม่ให้ไม่ออกเลยยอกไปทั้งตัว เลยปวดหนักขึ้น แต่ไม่ต้องกลัวคนที่เป็นเกาต์หรือมันชอบหรือมันตอยดร.สิทธิ์แนะนำว่า ให้หลีกเลี่ยงมะเขือทุกชนิด ห้ามกินมะเขืออย่างน้อยสองเดือนถ้ากินโยเหิง มันเป็น Nightshade Diet กันไปหาข้อมูลเราเองทางการแพทย์ไปเรียนแพทย์ถ้าคอร์สแต่จะเข้าใจ Nightshade Diet คืออะไรอธิบายสั้นๆไม่ได้ ทีนี้ ประโยชน์ข้อที่สามคือมันช่วยเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาต ทำไมท่านท่านถึงพูดอย่างนั้นท่านบอกว่าไขมันในเนื้อสัตว์ที่เรากินทุกวันนี้ ไขมันจากไก่ป่าไก่บ้านเนี่ยต่างกันหน้ามือกับหลังมือ ไขมันจากไก่ที่เราเลี้ยงธรรมชาติจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าไก่ไก่ที่เราเลี้ยงในฟาร์มเนี่ยสิบเท่า เป็นประโยชน์ต่อร่างกายสิบเท่า ไขมันที่มาจากฟาร์มไก่ ที่เขาเลี้ยงตามจังหวัดใหญ่ๆ ฟาร์มเป็ดหนึ่งล้านตัวเนี่ย ไก่เนี่ยถ้าเลี้ยงแบบผิดธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับไม่ให้โดนแสงแดดเลยดร.สิทธิ์บอกว่าเอาลูกหนึ่งคนเด็กตัวเล็กๆเนี่ยไม่ให้โดนแสงแดดเลยนะอยู่ในคอกปิดไม่ให้ก็โดนแดดเลยสองปีเด็กตายแต่ตายทุกคน ไม่ได้โดนแสงแดดผิดธรรมชาติไก่ก็เหมือนกันเขาไม่ให้โดนแสงแดดเลยนะยืนกินอยู่เดี๋ยวก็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  กินเปิดไฟสว่างตลอดติดหลอดไฟให้ไก่กินก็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 ไม่ให้ออกกำลังกาย ปรากฏว่าเป็นไก่พิษทั้งหมดเพราะฮอร์โมนที่ฝังว่าไก่ตัวไหนป่วยเป็นไข้หวัดนะจะฉีด ฉีดวัคซีนฟืดทั้งหนึ่งล้านตัวเรากินวัคซีนเข้าไปด้วย ฮอร์โมนฝังกอไก่ก็ฉีดเข้าไปเราก็กินฮอร์โมนไปด้วย ฮอร์โมนเร่งให้เร่งให้มันโตเร็วๆเราก็กินฮอร์โมนไปด้วย ใครกินไก่เยอะระวัง จะตายเร็วป่วยง่ายและตายเร็ว ดังนั้นดีที่สุดก็ต้องเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่กินเองมีใครเลี้ยงไก่กินเองยกมือ มีใครปลูกผักกินเองยกมือ ดังนั้นก็ต้องพยายามกินไก่ปลอดสารพิษที่มันแพงกว่าปกติ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีใครซื้อ ไก่เนื้อแพงไหมแพงกว่าปกติไหมไม่มีเพราะมันแพง และกินก็เนื้อเหนียวไม่อร่อยด้วยนะไม่หวานลิ้น ทีนี้ ประโยชน์ข้อที่สองก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตที่ดร.สิทธิ์ให้ความรู้นิยามว่าอัมพฤกษ์อัมพาตคือไขมันที่มาจากพิษที่เรากินเข้าไปมากกว่าไขมันเลี้ยงแบบนี้หมูเห็ดเป็ดไก่ธรรมชาติเนี่ยมันมากกว่าเป็นสิบเท่ามันจะอุดตันเส้นเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจหล่อเลี้ยงสมองอุดตันน้อยก็เป็นอัมพฤกษ์ อุดตันมากก็เป็นอัมพาต ก็ทำให้คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ง่ายขึ้นเพราะว่าไขมันที่เป็นพิษเหล่านี้อุดตันเส้นเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจหล่อเลี้ยงสมองและเป็นไขมันที่เป็นพิษมากกว่าไก่ป่าไก่บ้าน ที่เราเลี้ยงธรรมชาติสิบเท่าเป็นไขมันพิษสิบเท่าและเรากินตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ตั้งแต่โลกมีเครื่องบินเกิดขึ้นเรากินไก่ที่มาจากฟาร์มเนี่ยตั้งแต่วิทยาศาสตร์เกิดขึ้นหนึ่งร้อยปีเครื่องบินเกิดขึ้นเนี่ยเราก็กินมาแล้ว ทีนี้มีวิธีการแก้ก็คือโยงเหิงจะเข้าไปจับสารพิษในเลือดกล้ามเนื้อกระดูกเอ็นเข้าไปค่อยๆละลายจับสารพิษในไขมันเหล่านี้และดึงออกลอกออกล้างออกแบบธรรมชาติแต่ถามว่ากินกี่ขวดอัมพฤกษ์อัมพาตดีขึ้นตอบไม่ได้ เพราะว่าสารพิษสะสมในร่างกายไม่เท่ากัน คนกินหมูสารพิษหมูเห็ดเป็ดไก่ ผักที่มียาฆ่าแมลงไม่เท่ากันแต่ตอบได้อย่างเดียวว่ากินแล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆในทุกคนแน่นอน แต่ตอบไม่ได้ว่าสามขวดเจ็ดขวดสิบสองขวดตอบไม่ได้แต่รู้แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำเปล่าที่กินแล้วแปลกไม่ใช่มันเป็นสมุนไพรที่มีพลัง จุดเด่นแต่มีเงื่อนไขว่าถ้าหยิกแล้วไม่เจ็บนะ ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตหยิกแล้วไม่เจ็บดร.สิทธิ์บอกว่าหยิกแล้วไม่เจ็บควบคุมอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ โยงเหิงช่วยไม่ได้แล้ว คือใกล้จะอวสานแล้ว นะก็คือเซลล์ประสาทตายหมดแล้วโอกาสหาย คือไม่ไม่พูดถึงเลยดร.สิทธิ์บอกไม่พูดถึงเลย ไม่พูดถึงโอกาสหายแทบจะไม่มีเลยโอกาสหยิกแล้วไม่เจ็บแล้ว คุณมันสายเกินไปแล้วแต่ถ้าหยิกแล้วยังเจ็บควบคุมอุจจาระปัสสาวะได้โอกาสดีจนกลายเป็นปกติมี แต่ตอบไม่ได้ว่ากี่ขวดนะ ต้องปฏิบัติตามศาสตร์อายุยืนด้วยนะห้าออาหารอากาศออกกายอุจจาระและอารมณ์ต้องกินคู่กับยาแผนปัจจุบันด้วยนะห้ามหยุดยาแผนปัจจุบันโดยเด็ดขาด โยงเหิงต้องให้ทำความเข้าใจเสียใหม่ดร.สิทธิ์บอกว่า ไม่ได้เป็นพระเอกนะ ยาแผนปัจจุบันต่างหากที่เป็นพระเอก กินห้ามทิ้งพระเอกโดยเด็ดขาดโยงเหิงคือ เป็นพระรองกินคู่กับพระเอกกินคู่กับยาแผนปัจจุบันและไปหาหมอปกติและปฏิบัติตาม ห้าออาหาร ปลอดสารพิษอากาศหายใจให้เต็มปอด คนส่วนใหญ่หายใจแค่ปอดส่วนบน อายุสั้นทุกคน งานวิจัยคนเผ่าอายุยืนหายใจเต็มปอด ปอดส่วนล่างส่วนกลางและส่วนบน พอหายใจเต็มปอดออกซิเจนไปหมดทั้งร่างกายทำให้เซลล์ตื่นตัวหมดเลยอายุยืนยาว ฝึกหายใจเต็มปอดกันดีกว่าเราเดี๋ยวเราไปยืนแถวเยาวราชกันไหม หรือประตูน้ำเพราะว่ามลพิษสูงเกิน สองจุดห้า พี พี เอ็ม และเรามีคาร์บอนมอนอกไซด์โอ้โหตายเร็วเลยตำรวจจราจรป่วยเป็นมะเร็งกันเยอะมากโดยเฉพาะย่านจราจรติดขัดอย่าไปหายใจเต็มปอดย่านสี่แยกไฟเขียวไฟแดงตายก่อนเพื่อน ดังนั้นต้องหายใจเต็มปอดนู่นโซนนู่นเขาใหญ่นู่นไปภูเอ่อเขาเขียวนู่นภูเขียวอะไรต่างๆเนี่ย ไปที่มันปลอดสารพิษ ฝึกหายใจให้เต็มปอดอายุยืนยาว ดรสิทธิ์พูดถึงโยงเหิงว่าถ้าเซลล์ประสาทตายหมดแล้วก็ช่วยไม่ได้นะฮะแต่ดีขึ้นกับทุกคนแต่ต้องปฏิบัติตามห้าออาหารอากาศออกกำลังกายอุจจาระอย่าปล่อยท้องผูก คนท้องผูกอายุสั้นป่วยง่ายและตายเร็วทุกคน โยงเหิง จะช่วยทำให้ แก้อาการท้องผูกปรับสมดุลในร่างกายได้ ช่วยให้เก้าระบบของร่างกายฟื้นขึ้นแต่ต้องกินน้ำวันละ น้ำสะอาด